สวัสดีค่ะกลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทยกับครูนกนะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องอะไรพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องแม่ไก่อยู่ในตรารก้านะคะมาจากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำนะคะให้หนักเรียนเตรียมหนังสือเรียนขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะเปิดไปหน้าที่23นะคะในบทนี้นะคะเราจะมาอ่านเรื่องปถมกอกาแม่กอกาแม่กบและแม่กงนะคะพร้อมแล้วเราไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะแม่กอกาและแม่กกสวัสดีครับน้องๆวันนี้ พี่มีเรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้ามาเล่าให้ฟังแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้นเรามารู้จักกับคำศัพท์ที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับเริ่มจากคำว่ากี่หมายถึงเครื่องทอผ้าจากตอกหมายถึงเอาคมมีดพาไม้ไผ่ให้เป็นเส้นแบนบาง สำหรับใช้ผูกมัดหรือสารสิ่งต่างๆดอกบุกหมายถึงดอกของไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งเวลาบานส่งกลิ่นเหม็นมากหน้าแล้งต้นตายเหลือหัวอยู่ใต้ดินหัวกินได้ใช้ทำยาได้ไม้กระบอกหมายถึง ไม้ไผ่ที่ตัดเป็นท่อนแล้วหมายถึงคอกสำหรับให้สัตว์อยู่เช่นเป็ดไก่วิ่งชนภาพที่เล่นเกมสนุกสนุกแล้วเรามาฟังเรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้าก,กันเลยนะครับ แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไครมาสีหาา่ห้าใบีแม่ไก่ก็มาลายอิงอีแม่ไก่ไล่ตีกามาใหญ่ก็ไลเหาวหมูในเล่าแลดูมัง ปูเมมะปปปนัังกเเลลูููทสียงท่องหนังสือดังเจ้ยแจ้วมาจากแคร่ไม้ไผ่ใต้ร่มมะม่วงพัดเงี่ยหูฟังอยู่ครู่หนึ่งจึงรีบเดินตามเสียงเข้าไปหาเห็นพ่อนั่งสารตะกร้าอยู่บนแคร่คุณพ่อทำอะไรล่ะครับก็สานตะกร้าไงล่ะลูกแต่เมื่อสักครู่ผมได้ยินเสียงคนท่องหนังสือ ใครเป็นคนท่องครับพ่อพ่อเองแหละเป็นคนท่องถามทำไมลูกสนใจเหรอฟังน่าสนุกดีครับพ่อแม่ไก่อยู่ในตะกระ้าไข่ไข่มาสีา่ห้าใบคุณพ่อไปจำมาจากไหนเหรอครับจำมาจากหนังสือเรียนน่ะสมัยพ่อเป็นเด็กต้องเรียนหนังสือนี้พ่อเลยจำได้พาร์ทเข้าไปนั่งข้างพ่อ แล้วมองมือของพ่อที่ยังคงสารตะกร้าไม่ไผ่ได้อย่างคล่องแคล่วพ่อของพัดอายุ30ปีแล้วพ่อเคยบอกพัดว่าตะกร้าไม้ไผ่ใช้ดีกว่าตะกร้าพลาสติกเวลาสารตะกร้าพ่อมักจะร้องเพลงหรือท่องบทร้อยกรองอย่างอารมณ์ดีพ่อบอกกับพัดว่าบทร้อยกรองที่ท่องไปเมื่อครู่นํามาจากหนังสือประถมกอกา หากพัดสนใจพ่อจะสอนให้ท่องพัดยิ้มอย่างพอใจขยับเข้าไปนั่งใกล้พ่อมากขึ้นอีกพัดเพิ่งเริ่มเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สยังอ่านหนังสือได้ไม่มากโดยเฉพาะคำยากๆไมยมยังอ่านไม่ค่อยคล่องเวลาพ่อว่างพัดจะมาให้พ่อสอนอ่านหนังสืออยู่เสมอแล้วพ่อก็ท่องให้พัดว่าตามทีละวัก แม่กอกาแม่ไก่อยู่ในตะกรา้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบอาีแม่กาก็มาลาลอิงอีแม่ไก่ไล่ตีกามาย่ก็ไล่หา หมูในเลาและดูมังปูสเม่และปูนางกะปูมังปูทะเลเต่าหน้าและเต่าดำอยู่ในน้ำกระจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเลปากีเรไม่สู้ดีปฐมกอ,อก,กาฉบับหอสมุดแห่งชาติน้องๆครับฟับงเรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้ากันพอสมควรแล้วเรามาพักระบายสีภาพตามจินตนาการกันนะครับ ระบายสีรูปภาพตามจินตนาการกันแล้วเรามาฟังเรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้ากันต่อเลยนะครับพอท่องกรอนแม่กอากาจบพ่อก็ขึ้นแม่กกแม่กกเป็นคำที่ตัวกอไก่สะกดพ่อท่องแล้วทำเสียงกระแทกกระทันเป็นจังหวะพัดร้องตามอย่างสนุกสนานจากนั้นพ่อก็เปลี่ยนเสียงร้องเป็นทำนองแปลกๆที่พัดไม่เคยได้ยินมาก่อนคุณพ่อร้องเป็นทำนองอะไรครับ ผมไม่เคยได้ยินฟังน่าสนุกจังเลยสมัยก่อนยังไม่ค่อยมีครูคนที่ช่วยสอนหนังสือเด็กๆคือพระสงฆ์เด็กๆจะมาเรียนหนังสือกับพระที่วัดท่านก็สอนให้พวกเราอ่านเป็นทำนองมีทั้งจังหวะสนุกเร้าใจและจังหวะช้าเนิบหน้าพัดรู้สึกแปลกใจมากเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าคนสมัยก่อนจะอ่านหนังสือได้เป็นจังหวะและทำนองไพเราะสนุกสนานอย่างเนี้ย เอาล่ะต่อไปเรามาฟังบทหนึ่งที่ไพเราะเหมือนกันบทเนี้มีชื่อว่านกแสกนกกระสาตั้งใจฟังให้ดีนะนกแสกนกกระสาแกรกแกรกมาเวลาดึกน้ำมากแลน้ำลึกแลน้ำหมึกแลน้ำหมาก ปลาอุกปลาดุกดักแล่ปักหลักแลครกศากชักเสาเอาเชือกลากจะผูกจากให้จักตอกปลูกกีไว้ทอหูลูกมะดูกลูกมะกอกไม้แตกให้ใส่ปลอกไม้กระบอกแลดอกบุก นกมีปากและมีปีกผ่าไม้ซี่ให้แตกหักไปป่าพวกที่รักได้รู้จักทักเรียกแขกเด็กเด็กดูกระจกอย่าให้ตกมันจกแตกปลูกเผือกผักถากหญ้าแพรกหญ้าคาแฝกอย่าให้รก ข้าเปลือกและข้าวสุกเลือกปลาดุกทำห่อหมกด่าทอต่อตีชกถูกสอกอกหกทลาพัดร้องตามพ่อจนจบพัดรู้สึกสนุกเพราะบทอ่านที่ท่องมีจังหวะคึกคักพ่อก็ปลอยสนุกตามไปด้วยพ่อบอกว่ายังมีแม่กงน่าเสียดายจังเลยนะครับตอนนี้เวลาใกล้หมดลงแล้ว ในครั้งต่อไปเรามาฟังเรื่องสนุกสนุกกันต่อนะครับแต่ตอนนี้เราไปพบกับเกมสนุกสนุกกันก่อนดีกว่าเลือกคำที่ขาดหายไปเล่นเกมสนุกสนุกกันแล้วเรามาฝึกอ่านบทกลอนแม่กอกาและแม่โกกพร้อมๆกันนะครับแม่กอกาแม่ไก่อยู่ในตะกรา้าไข่ไข่มาสี่ห้าใบ อีแม่กาก็มาไล่อีแม่ไก่ไล่ตีกาม้าใหญ่ก็ไล่เห่าหมูในเล้าแลดูหมาปูสแสมและปูนากะปูมา้าปูทะเลเต่านาและเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ปลาทูอยู่ทะเลปลาขี้เรไม่สู้ดีนกแสกนกกระสาแกรกแกรกมาเวลาดึกน้ำมากแลน้ำลึกแลน้ำหมึกและน้ำหมากปลาอุกปลาดุกดักแล่ปักหลัก และครกสากชักเสาเอาเชือกลากจะผูกจากให้จักตอกปลูกกีไว้ทอหูลูกมะดูกลูกมะกอกไม้แตกให้ใส่ปลอกไม้กระบอกแลดอกบุก นกมีปากแลมีปีกผ่าไม้ซี่ให้แตกหักไปป่าพวกที่รักได้รู้จักทักเรียกแขกเด็กๆดกดูกระจกอย่าให้ตกมันจกแตกปลูกเผือกผักถากหญ้าแพรกหญ้าคาแฝกอย่าให้รกข้าวเปลือกแลข้าวสุกเรียกปลาดุก ทำหอหมกด่าทอต่อตีชกถูกสอกอกหกทลาสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอฝากให้นักเรียนนะคะไปอ่านทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะในบทร้อยกองปฐม,ก,าก,ามกก้าแม่กกและแม่กงนะคะนักเรียนจะได้มีความเข้าใจและอ่านคล่องยิ่งขึ้นค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ